สวัสดีครับมาพบกับทีเด็ดฟุตบอล 8 ตัวเน้นๆ by BKK MAN กับฟุตบอลประจำวันพุธที่ 24 กันยายนนะครับ เราคัดมาให้กันเน้นๆกับฟุตบอลรายการใหญ่อย่างศึกคาราบาวคัพอังกฤษคู่ระหว่างพอร์ตเวลกับอาร์เซนอล สเปอร์กับดอนคาสเตอร์ นิวคาสเซิลยูไนเต็ดกับแบรดฟอร์ด และฮัดเดอร์ฟิลด์กับแมนซิตี้ต่อกันที่ศึกลาลิกาสเปนคู่ระหว่างเรอัลโซเซดาดกับมายอร์กาแอตเลติโกมาดริดกับราโยเบกาโนและเคตาเฟ่กับอาลาเบส ปิดท้ายที่ศึกยูโรปาลีกคู่ระหว่างเรอัลเบติสกับนอตติงแฮมฟอเรสต์นี่คือทีเด็ดฟุตบอล 8 คู่เน้นๆครับที่เราหยิบมาฝากแฟนๆ ให้ได้ร่วมลุ้นร่วมเชียร์ไปพร้อมกันในวันนี้
ส่วนใครที่อยากจะมีกลุ่มเอาไว้พูดคุยแลกเปลี่ยนเกี่ยวกับเรื่องของฟุตบอลหรือว่าอยากจะเอาไว้เชียร์ฟุตบอลไปด้วยกันเนี่ยนะครับก็สามารถเข้ามาเป็นครอบครัวเดียวกันกับผมได้ในกลุ่ม BKK MAN กันได้เลยครับในนั้นจะมีเพื่อนๆพี่ๆที่รักฟุตบอลเหมือนกันเกือบๆ 5,000 ชีวิตนะครับที่สำคัญเลยครับมีแนวทางบอลสดในแต่ละวันตัวเน้นตัววีชุดโครงการ BKK MAN มีให้ได้ติดตามกันตลอดนะครับยังไงก็ขอเชิญทุกท่านเข้ามาอยู่ด้วยกันได้เลยครับซึ่งเรามีกิจกรรมดีๆรออยู่เพียบไม่ต้องลุ้นให้เสียเวลาทั้งของรางวัลที่จัดเต็มไม่ว่าจะเป็นแก้วเก็บอุณหภูมิกระเป๋าเป้ชุดผ้าปูที่นอนลาบูบูและเสื้อฟุตบอลสวยๆมาแจกให้คุณได้ใส่ไปเชียร์ทีมที่รักทีมที่ชอบกันอย่างจุใจนะครับเพราะฉะนั้นเข้ามากันได้ง่ายๆเลยครับเพียงแค่พิมพ์ @LSBKK เข้าไปที่แอปสีเขียวนะครับแล้วไปที่เพิ่มเพื่อนใส่แอดนำหน้าแล้วตามด้วย LSBKK ครับตามที่ทุกท่านเห็นอยู่ตรงหน้านี้เลยนะครับแล้วมาร่วมเป็นส่วนหนึ่งลุ้นไปด้วยกันกับผม BKK MAN กันได้เลยครับ
เริ่มต้นกันที่เกมคาราบาวคัพอังกฤษในรอบที่ 3 เวลาตี 2ครับ เกมระหว่างพอร์ตเวลพบกับอาร์เซนอลด้วยอัตราต่อรองเกมในคู่นี้อาร์เซนอลต่อ 2 ลูกครึ่ง ฟอร์ม 5 นัดหลังสุดของพอร์ตเวลชนะ 3 แพ้ 2 โดยชนะแมนฟิลด์ 2-1 ชนะเอ็กเซเตอร์ 2-0 แพ้เลตัน 2-3 ชนะลีดยูไนเต็ด 4-1 และแพ้เรดดิ้ง 0-1 พอร์ตเวล 1 ใน 10 ทีมระดับลีกวันที่ผ่านเข้ารอบ 3 คาราบาวครับหลังบุกชนะเบอร์มิงแฮมจากแชมเปี้ยนชิพ 1-0 ในรอบที่ผ่านมาสภาพทีมจะขาดแค่โมฟราสศูนย์หน้าตัวเป้าที่ได้รับบาดเจ็บบริเวณกล้ามเนื้อต้นขาด้านหลังที่เหลือทีมไม่มีปัญหากุนซือดาเรนมัวเตรียมจัดทีมชุดแกร่งลงสนามภายใต้ระบบ 4-3-3 แนวรุกจะเป็นโอกาสของรูอาลี่พาตอนยื่นตรงกลางขนาบข้างด้วยโรนานเคอร์ติสและจาไฮฮึสลีห้องเครื่องเป็นไรอันโคสเดลกับลิสวอเตอร์วิงแบ็กเป็นจอห์นลอเลนกาเบียลและเลียมกอดอนซึ่งจะทำงานอยู่หน้า3เซนเตอร์แบ็กที่จะมีเคเมรอนฮัมฟรีเฮซุสเดบราและเบนเฮนแกรนกัปตันทีมด่านสุดท้ายโจเกาซี่รับหน้าที่เฝ้าเสา ฟอร์ม 5 นัดหลังสุดของอาร์เซนอลชนะ 4 แพ้ 1 โดยชนะแอตเลติกบิลเบา 2-0 ชนะนอตติงแฮมฟอเรสต์ 3-0 แพ้ลิเวอร์พูล 0-1 ชนะลีดยูไนเต็ด 5-0 และชนะแมนยูไนเต็ด 1-0 ปืนใหญ่ผ่านเข้ารอบ 3 คาราบาวคัพโดยอัตโนมัติด้วยโควตายุโรปฤดูกาลที่แล้วไปถึงรอบรองชนะเลิศก่อนพ่ายต่อนิวคาสเซิลแชมป์ในบั้นปลายแบบไปกลับตัวหลักที่เจ็บอย่างมาร์ตินโอเดการ์ดมิดฟิลด์กัปตันทีมรวมถึงเหล่ากองหน้ากาเบรียลเชซุสเจ็บเอ็นไขว้หน้าฉีกขาดไคฮาแวร์ตเจ็บหัวเข่าบูคาโยซาก้าเจ็บกล้ามเนื้อต้นขาด้านหลังยังคงรักษาตัวต่อไปทั้งหมดมิเกลอาร์เตต้ากุนซือชาวสเปนเตรียมหมุนเวียนผู้เล่นในรายการนี้ภายใต้ระบบ 4-3-3 หน้าเป้าจะเป็นโอกาสของแม็กดาวแมนขนาบข้างด้วยเนธานวาเนรีและเลอันโดทอสาแดนกลางเป็นสามประสานที่จะใช้งานคริสเตียนนอร์กาดมิเกลเมริโนมาตินซูบิเมนดี้ผนึกกำลังร่วมกันแนวรับปีเอโรอินกาปีเอกับวิลเลียมสลิบายืนคู่เซนเตอร์ฟูลแบ็กเป็นเบนไวท์กับไมค์ลูอิสสแกรีด้านสุดท้ายเกป้าอาลิซาบาลากาพร้อมเฝ้าเสาทัศนะพอร์ตเวลได้เปรียบเรื่องเสียงเชียร์ก็จริงแต่เกรดบอลเป็นรองเยอะขณะที่อาร์เซนอลมาตรฐานสูงลิบต่อบอลด้วยเท้าต่อเท้าและเจาะตามช่องอย่างมีคุณภาพอีกทั้งสไตล์เกมรุกเต็มสูบแข้งปืนพร้อมปล่อยของเกมนี้มีสิทธิ์รัวกระสุนแบบยับเยินฟันธงต่ออาร์เซนอลกดไม่ยั้ง 4-0 ด้วยในเกมฟาดแข้งระหว่างพอร์ตเวลพบกับอาร์เซนอล
เรามีกิจกรรมพิเศษเพื่อแฟนๆให้ได้ร่วมลุ้นร่วมเชียร์ไปพร้อมกันในวันนี้ด้วยการทายผลสกอร์ในคู่นี้ว่าผลสกอร์จะจบลงที่สกอร์เท่าไหร่และทีมไหนจะเป็นผู้ชนะโดยคอมเมนต์ทายผลมาได้ที่ใต้คลิปนี้ทายถูกแคปหน้าจอส่งไปที่ @lsbkk อย่าลืมมีแอดนำหน้าครับรับไปเลย100 บาท
คู่ที่ 2 ครับเกมคาราบาวคัพอังกฤษในรอบที่ 3 เวลา 01:45 นาทีเกมระหว่างสเปอร์พบกับดอนคาสเตอร์โดยอัตราต่อรองเกมในคู่นี้สเปอร์ต่อ 2 ลูกผลงานการเจอกันของทั้ง 2 ทีมในเกมล่าสุดนั้นเป็นสเปอร์ที่เอาชนะไปได้5-0 ฟอร์ม 5 นัดหลังสุดของสเปอร์ชนะ 3 เสมอ 1 แพ้ 1 โดยเสมอไบรตัน 2-2 ชนะเบียร์เรอัล 1-0 ชนะเวสต์แฮม 3-0 แพ้บอร์นมัธ 0-1 และชนะแมนซิตี้ 2-0 ไก่เดือยทองผ่านเข้ารอบ 3 คาราบาวคัพจากการคว้าตั๋วยุโรปในฤดูกาลนี้โดยซีซั่นที่ผ่านมาเข้าไปถึงรอบรองชนะเลิศก่อนพ่ายลิเวอร์พูลด้วยสกอร์รวม 1-4 แนวรุกโดมินิกโซลันกี้ส่วนหน้าตัวเก่งอยู่ในระหว่างฟื้นฟูร่างกายเริ่มกลับมาซ้อมได้แล้วต้องลุ้นว่าความฟิตจะเป็นอย่างไรพร้อมลงเล่นในเกมนี้เลยหรือไม่ขณะที่อีฟบิซูมาราดูดากูซินเดยันคูลูเชฟสกี้เจมมาดิสันและโคตะทากิอิโชดลงเล่นทั้งหมดคาดว่าโทมัสแฟรงก์กุนซือชาวเดนมาร์กเตรียมจัดทีมด้วยระบบ 4-3-3 โดยจะ rotation ผู้เล่นบางตำแหน่งหน้าเป้าเป็นโอกาสของแดนสกาเรตด้วยมีมาติแต่และเบรดแนนจอห์นสันปั้นเกมรุกสนับสนุนแดนกลาง3ประสานเปเป้ซาผนึกกำลังกับลูคัสเบิร์กไวและซาฟี่ซีมอนเซนเตอร์ฮาร์ฟเควินดานโซผนึกกำลังกับอาร์ซี่เกรขนาบข้างด้วยเปโดปอโรและเจสเปนซึ่งด่านสุดท้ายนั้นจะเป็นหน้าที่ของอันโตนินคินสกี้เฝ้าเสาฟอร์ม 5 นัดหลังสุดของดอนคาสเตอร์ชนะ 3 แพ้ 2 โดยแพ้วิมเบิลดัน 1-2 แพ้วีแกน 0-3 ชนะแบรดฟอร์ด 3-1 ชนะเอเวอร์ตัน 2-1 และชนะรอตเตอร์แฮม 1-0 ดอนคาสเตอร์อีกหนึ่งสโมสรจากลีกวันผ่านเข้ารอบ 3 คาราบาวครับโดยในรอบที่แล้วนั้นบุกชนะแอคคริงตันสแตลลี่จากลีก2 2-0 สภาพทีมจะขาดเจมี่สเตอรี่กองหลังและร็อบบี้สกอตกองกลางที่มีอาการบาดเจ็บทั้งคู่กุนซือแกรนแมคแครนเตรียมจัดทีมด้วยระบบ 4-2-3-1 หน้าเป้าจะส่งแบรนดอนแฮนแลนด์ลงล่าตาข่ายโดยมีโยอินดาโมล่าอาจายี่โจสบาร่าและจอแดนกิฟสันปั้นเกมสนับสนุนห้องเครื่องเป็นชาวครูกับเบนโคลสคุมเกมด้วยกันหลังบ้านชอนเกรแฮนกับแมตตี้เพียสันยืนคู่เซนเตอร์ฟูลแบ็กทอมนิกเซนกับเจมแม็กเวลร่วมประสานงานดาบสุดท้ายเอียนลอเลอร์เฝ้าเสาทัศนะสเปอร์ยุคใหม่ของโทมัสแฟรงค์เกมรุกใช้ไล่เป็นบ้าแนวทางการเล่นมีความรัดกุมและเฉียบคมแถมยังได้เปรียบในฐานะเจ้าบ้านน่าจะเป็นฝ่ายเดินหน้าไล่ขยี้ดอนคาสเตอร์อย่างต่อเนื่องทีมเยือนคุณภาพนักเตะเป็นรองเยอะดูแล้วโดนแน่3เม็ดฟันธงต่อสเปอร์ถล่มขาด 4-1 คู่ที่ 3 ครับเป็นเกมคาราบาวคัพอังกฤษในรอบที่ 3 เวลา 01:45 นาทีอีก 1 คู่นะครับเกมระหว่างนิวคาสเซิลยูไนเต็ดพบกับแบรดฟอร์ดด้วยอัตราต่อรองเกมในคู่นี้นิวคาสเซิลยูไนเต็ดต่อ 2 ลูกผลงานกับพวกแกของทั้ง 2 ทีมใน 5 เกมหลังสุดนะครับเป็นนิวคาสเซิลยูไนเต็ดครับที่เอาชนะไปได้ 3 ครั้งแบรดฟอร์ดเอาชนะไปได้ 1 ครั้งและอีก 1 ครั้งจบลงด้วยการเสมอกันฟอร์ม 5 นัดหลังสุดของนิวคาสเซิลยูไนเต็ดชนะ 1 เสมอ 2 แพ้ 2 โดยแพ้บาร์เซโลนา 1-2 ชนะวูลแฮมป์ตัน 1-0 เสมอลีดยูไนเต็ด 0-0 แพ้ลิเวอร์พูล 2-3 และเสมอแอสตันวิลล่า 0-0 สาลิกาดงเป็นแชมป์เก่ารายการนี้ซึ่งเป็นแชมป์แรกในรอบ 70 ปีหลังเฉือนลิเวอร์พูล 2-1 ในเกมนัดชิงชนะเลิศฤดูกาลที่ผ่านมาสภาพทีมจะขาดจาคอบแรมซี่กองกลางที่เจ็บข้อเท้าโยอานวิซ่ากองหน้าตัวใหม่ที่เพิ่งย้ายมาจากเบรนท์ฟอร์ดก็ได้รับบาดเจ็บหัวเข่าลงเล่นไปได้ทั้งคู่ขณะที่แอนโทนีกอร์ดอนปีกตัวเก่งพ้นโทษแบนแล้วแต่อาจจะได้พักต่อเอ็ดดี้ฮาวกุนซือฝีมือดียึดระบบ 4-3-3 แต่เตรียม rotation ผู้เล่นในรายการนี้หน้าเป้าเป็นโอกาสของวิลเลียมโอซูล่าพร้อมล่าตะข่ายโดยมีแอนโทนีเอลังกากับฮาวิบรานแดนกลางเป็น3ประสานลูอิสไมลี่โจวิลล็อกและบรูโน่กิมาไลแนวรับมาลิกเชียวจับคู่กับสเวนบอสมันยืนเซนเตอร์โดยมีเอมิลคลาฟกับลูอิสฮอเป็นฟูลแบ็กปักหลักอยู่หน้าอารอนแรมเดลในทวารสำรองฟอร์ม 5 นัดหลังสุดของแบรดฟอร์ดชนะ 4 แพ้ 1 โดยชนะคาร์ดิฟ 3-1 ชนะฮัดเดอร์ฟิลด์ 3-1 แพ้ดอนคาสเตอร์ 1-3 ชนะกริมบี้ 2-1 และชนะวิมเบิลดัน 3-2 แบรดฟอร์ดจากลีกวันระเบิดฟอร์มดุในรอบที่ผ่านมาหลังบุกถล่มสโต๊กซิตี้ทีมจากแชมเปี้ยนชิพถึงถิ่น 3-0 สภาพทีมจะขาดแอนดี้คุกที่เจ็บเอ็นไขว้หน้าคีแรนเคลลี่เจ็บข้อเท้าและคาลัมคาวานัสเจ็บหน้าแข้งลงเล่นไม่ได้ทั้งหมดคาดว่ากุนซือเกรแฮมอเล็กซานเดอร์เตรียมจัดทีมด้วยระบบ 3-4-2-1 หน้าเป้าส่งวินสวอนโดยมีไทริกซามูเอลไรท์กับจอร์ดแลบลีปั้นเกมสนับสนุนแดนกลางมีเจนสันแม็กคลาฟกับทอมมี่เลสคุมห้องเครื่องวิงแบ็กแบลสฮาริเดย์กับอีบูตูเร่วิ่งขึ้นลงอยู่หน้า3เซนต์ฮับที่จะมีอาเดนบานวิน เคียแรนเคียรี่และโจไรท์โดยมีแซมวอลเกอร์เฝ้าเสาทัศนะนิวคาสเซิลนั้นเหนือกว่าเยอะครับแถมยังได้เปรียบในฐานะเจ้าบ้านสำหรับเกมนี้ซึ่งเป็นจุดแข็งอยู่แล้วและน่าจะเดินหน้าบทหนักตามสไตล์ดูแล้วแบรดฟอร์ดต้านไม่อยู่หลังบ้านไม่เหนียวอยู่แล้วเกมนี้มีสิทธิ์เก็บบอลจนปวดหลังจากก้นตะข่ายลุ้นสาลิกาดงยิงขาด3เมตรฟันธงต่อนิวคาสเซิลยูไนเต็ดถล่ม 4-1 คู่ที่ 4 เป็นเกมคาราบาวคัพอังกฤษในรอบที่ 3 เวลา 01:45 นาทีครับเกมระหว่างฮัดเดอร์ฟิลด์พบกับแมนซิตี้โดยอัตราต่อรองเกมในคู่นี้แมนซิตี้ต่อ 2 ลูกครึ่งผลงานการพบกันของทั้ง 2 ทีมใน 5 เกมหลังสุดนะครับเป็นแมนซิตี้ครับที่เอาชนะไปได้ 4 ครั้งส่วนอีก 1 ครั้งจบลงด้วยการเสมอกันฟอร์ม5นัดหลังสุดของฮัดเดอร์ฟิลด์ชนะ 2 เสมอ 1 แพ้ 2 โดยเสมอเบอร์ตัน 0-0 แพ้แบรดฟอร์ด 1-3 ชนะปีเตอร์โบโร 3-2 ชนะนิวคาสเซิล 6-2 และแพ้บาร์นสลีย์ 1-3 ฮัดเดอร์ฟิลด์สโมสรระดับลีกวันผ่านเข้ารอบ 3 คาราบาวครับหลังบุกชนะจุดโทษซันเดอร์แลนด์ในรอบที่ผ่านมาสภาพทีมจะขาดจาคอบแซฟแมน แอนโทนีอีแวนลีเดนกูส มาคัตแม็กกวาเน่ มิเคลมิลเลอร์ และแจ็ควัสมาร์ฟที่อยู่ในระหว่างฟื้นฟูร่างกายทั้งหมดกุนซือรีแกนเตรียมจัดทีมด้วยระบบ 4-2-3-1 หน้าเป้าจะส่งโจเทเลอร์ลงล่าตาข่ายโดยมีดีออนชาวกับเลโอคลัสเลดีน เคเมรอนอาเซีย ปั้นเกมสนับสนุนแดนกลางแดเนียลวอสกับเดวิดคาซูมูคุมเกมด้วยกันคู่เซนเตอร์เป็นราดินิโอบลันเกอร์กับเมเร่วัลเลสขนาบข้างด้วยเจสมิธเวกับชอนรับแกนด่านสุดท้ายลีนิโคเฝ้าเสา ฟอร์ม5นัดหลังสุดของแมนซิตี้ชนะ 3 แพ้ 2 โดยชนะนาโปลี 2-0 ชนะแมนยูไนเต็ด 3-0 แพ้ไบรตัน 1-2 แพ้สเปอร์ 0-2 และชนะวูฟแฮมตัน 4-0 เรือใบสีฟ้าผ่านเข้ารอบ 3 คาราบาวครับจากโควต้ายุโรปฤดูกาลที่แล้วร่วงเร็วเกินคาดโดยตกรอบ 4 หลังแพ้สเปอร์ 1-2 ขุมกำลังยังคงไม่มีโอมามามุสกองหน้าอียิปต์ที่เจ็บหัวเข่ารายานแชกี้มิดฟิลด์ตัวรุกเจ็บต้นขาและมาเตโอโควาซิชกองกลางเจ็บเอ็นร้อยหวายลงเล่นไม่ได้ส่วนรายานเอ็นนูรี่แบ็กซ้ายและจอห์นสโตนเซนเตอร์ต้องเช็คความฟิตแต่คงไม่เสี่ยงใช้งานอยู่แล้วเป๊ปกูเดียล่ากุนซือจอมแท็กติกจะเล่นในมาร์ค 4-3-3 แต่หมุนเวียนขุมกำลังแดนหน้าอาจจะเป็นฟิลโฟเดนขยับขึ้นมาเล่นในบทบาท false nine โดยมีออสการ์บ๊อบกับซาบินโยเดินเกมริมเส้นแดนกลางเป็นสามประสานนิโก้กอนซาเลสมัสเตอุสนูเนสดีไวมูคาซาหลังบ้านในทานอาเก้จับคู่เซนเตอร์กับสตีเฟนเอ็มฟูนี่2ฟูลแบ็กจะเป็นลิโก้รูอิสและนิโก้โอไลลี่ด่านสุดท้ายเจมส์แทฟฟอร์ดได้โอกาสเฝ้าเสาทัศนะฮัดเดอร์ฟิลด์ได้เล่นในบ้านพร้อมสู้ยิบตาอย่างไรก็ตามคุณภาพเป็นรองเยอะไปหน่อยแมนซิตี้เป็นบอลบุกโดยธรรมชาติตัวรุกแต่ละคนมีความสามารถเฉพาะตัวสูงดูแล้วทีมชุด 2 ของเรือใบสีฟ้าน่าบุกชนะได้ไม่ยากเรทนี้ลุ้นได้ฟันธงต่อแมนซิตี้แล่นฉิว 4-0 คู่ที่ 5 ครับไปกันที่เกมลาลิกาสเปนในเวลาตี 2:30 เกมระหว่างเรอัลโซเซดัดพบกับมายอร์กาด้วยอัตราต่อรองเกมในคู่นี้เรอัลโซเซดัดต่อครึ่งควบลูกผลงานกับพวกแกของทั้ง 2 ทีมใน 5 เกมหลังสุดนะครับเป็นมายอร์กาครับเดียวชนะไปได้ 3 ครั้งเรอัลโซเซดัดเอาชนะไปได้ 1 ครั้งและอีก 1 ครั้งจบลงด้วยการเสมอกันฟอร์ม 5 นัดหลังสุดของเรอัลโซเซดัดเสมอ 2 แพ้ 3 โดยแพ้เรอัลเบติส 1-3 แพ้เรอัลมาดริด 1-2 แพ้เรอัลโอเบโด 0-1 เสมอเอสปันยอล 2-2 และเสมอบาเลนเซีย 1-1 เรอัลโซเซดัดบุกพ่ายเรอัลเบติส 1-3 ในเกมล่าสุดเป็นความพ่ายแพ้ 3 เกมลีกติดต่อกันทำให้ 5 เกมแรกในฤดูกาลนี้มีแค่ 2 คะแนนครับสภาพทีมจะขาดยันเคลเอเลล่ากองกลางที่เจ็บกล้ามเนื้อขณะที่ออรีออคาสันกองหน้าที่เจ็บบริเวณเดียวกันยังต้องรอประเมินความฟิตเช่นเดียวกันกับอินยากิลูเปเลสกองหลังดาวรุ่งที่สภาพร่างกายไม่สมบูรณ์กุนซือเซกิโอฟานเชสโกเตรียมจัดทีมด้วยระบบ 4-4-2 คู่น่าจะเป็นมิเกลโอยาซาบานกับกอนซาโลเกเดสริมเส้นเป็นปาโบมารินกับอันเดบาเรเนเซียขณะที่ทาเกฟุสะคูโบดาวเตะพันสมุไรลุ้นสอดแทรกห้องเครื่องมิเกลโกตีกับจอนจอนกอรอสซาคาลีคุมเกมด้วยกันแนวรับอีกอซูเบลเดียกับดูเยซาเลตาซาจับคู่เซนเตอร์แบ็กฟูลแบ็กสองฝั่งจะเป็นจอนอารัมบูรูกับไอเอ็นมุนยอสขนาบข้างด้านสุดท้ายอเล็กเรมิโรป้องกันประตูฟอร์ม 5 นัดหลังสุดของมายอร์กาชนะ 1 เสมอ 1 แพ้ 3 โดยแพ้เอสปันยอล 2-3 แพ้เรอัลมาดริด 1-2 เสมอเซลตาบิโก้ 1-1 แพ้บาร์เซโลนา 0-3 และชนะฮัมบุก 2-0 มายอร์กาออกสตาร์ทในฤดูกาลนี้ได้ไม่ดีเพิ่งมีแค่แต้มเดียวจาก 4 เกมแรกในฤดูกาลนี้โดยเป็นความพ่ายแพ้ต่อ top 3 ทั้งหมดอยู่รองบ๊วยอันดับที่ 19 ก่อนรับมือแอตเลติโกมาดริดในโปรแกรมลีกนัดวันอาทิตย์ขุมกำลังแน่นปึกหลังได้ปาโบ มาเฟโอแบ็คขวาหายเจ็บกล้ามเนื้อต้นขาด้านหลังกลับมามีชื่อสำรองในเกมนัดที่แล้วกุนซือจากโกบาอาราซาเต้เตรียมจัดทีมด้วยระบบ 5-3-2 คู่หน้าจะเป็นมัสเตโอโยเซฟกับเวดัสมูริกี้ลงล่าตะข่ายด้วยกันแดนกลางเป็นมานูมอราเนสปาโบตอเร่และแซจี้ดาเดแนวรับ3เซนเตอร์ใช้งานมาตินหวานเย็นอันโตนิโอไรโยและมาราสคุมบุลล่าแบ็กสองฝั่งใช้งานมาเตโอโมเร่กับโยฮันโมฮิกาด่านสุดท้ายเลโอโรมานเฝ้าเสาทัศนะเรอัลโซเซดาดฤดูกาลนี้ยังตั้งหลักไม่ได้เกมรับละหลวมเสียประตูกระจายแทบทุกนัดแดนกลางไม่แน่นเหมือนเดิมแต่เกมนี้ได้เล่นในบ้านก็น่าจะมีลูกฮึดขึ้นมาครับขณะที่มายอร์กาฟอร์มไม่ดีสักเท่าไหร่แถมยังพักน้อยกว่า1นัดโซเซดัดน่ามีก๊อก2บทชนะลุ้นยิงขาด2เม็ดได้เลยฟันธงต่อเรอัลโซเซดัดยิงขาด 2-0 คู่ที่ 6 เป็นเกมลาลิกาสเปนในเวลาตี 2:30 นะครับเกมระหว่างแอตเลติโกมาดริดพบกับราโยเบเยกาโนด้วยอัตราต่อรองเกมในคู่นี้แอตเลติโกมาดริดต่อ 1 ลูกผลงานกับพวกแกของทั้ง 2 ทีมใน 5 เกมหลังสุดนะครับเป็นแอตเลติโกมาดริดครับได้เอาชนะไปได้ 4 ครั้งส่วนอีก 1 ครั้งจบลงด้วยการเสมอกันฟอร์ม 5 นัดหลังสุดของแอตเลติโกมาดริดชนะ 1 เสมอ 2 แพ้ 2 โดยแพ้ลิเวอร์พูล 2-3 ชนะบียาร์เรอัล 2-0 เสมออาลาเบส 1-1 เสมอเอลเช่ 1-1 และแพ้เอสปันยอล 1-2 ตราหมีออกสตาร์ทในลีกฤดูกาลนี้ไม่ดีอย่างที่คาดได้แค่ 5 แต้มจาก 4 เกมแรกก่อนเยือนมายอร์กาในโปรแกรมลีกนัดวันอาทิตย์ สภาพทีมจะขาดโฮเซ่มาเรีย คิมิเนสเซนเตอร์และอเล็กบาเอนาปีกที่มีอาการบาดเจ็บทั้งคู่ ขณะที่ฮูเลียนอาวาเรสสุนาตัวเก่ง จอห์นนี่กาโดโซ เตียโกอันเมดาและโตมัสเลมาต้องเช็คความฟิตทั้งหมดกุนซือจอมดีเดือดดิเอโกซิเมโอเน่เตรียมจัดทีมด้วยระบบ 4-4-2 คู่น่าจะเป็นอเล็กซานเดอร์โซโลสกับอองตวนกิสมันแดนกลางวางโกเก้กับปาโบบาริออสคุมเกมด้วยริมเส้นจะส่งจูเลียโนซิเมโอเน่กับนิโกสกอนซาเลสลากเลื้อยคู่เซนเตอร์ใช้งานโรบินเลอนอกมองกับเกรมองหลองเล่ขนาบข้างด้วย2ฟูลแบ็กอย่างมาโกสยอเรนเต้และมาเตโอรุเจรีด่านสุดท้ายก็จะเป็นแยนโอบรักเฝ้าเสา ฟอร์ม 5 นัดหลังสุดของราโยเบเยกาโนชนะ 2 เสมอ 1 แพ้ 2 โดยแพ้โอซาซูน่า 0-2 เสมอบาร์เซโลนา 1-1 ชนะกรอสโน 4-0 แพ้แอตเลติกบิลเบา 0-1 และชนะกรอสโน 1-0 ราโยเบเยกาโนฟอร์มไม่สม่ำเสมอโดยในลีกได้แค่ 4 แต้มจาก 4 เกมแรกก่อนเปิดบ้านรับมือเซลตาบีโกในโปรแกรมวันอาทิตย์สภาพทีมจะขาดแรนดี้เอนเตกากองหน้าที่เจ็บหัวเข่าลูอิสฟิลิเป้กองหลังเจ็บกล้ามเนื้อต้นขาด้านหลังโนเบลเมนดี้กองหลังและอับดุลมูมินกองหลังเจ็บหัวเข่าชวดลงเล่นทั้งหมดกุนซืออินยิโกเปเรสเตรียมจัดทีมด้วยระบบ 4-2-3-1 หน้าเป้าจะส่งอีซี่ปาลาซอนลงล่าตาข่ายโดยมีอัลบาโรกาเซียเปโดดิอาสและโคเก้เดฟูโตสปั้นเกมสนับสนุนห้องเครื่องเป็นอุไนโลเปสกับปาเทลิสแนวรับโฟเลียนเชอร์ชินกับโยชัวแฟโทสยืนเซนเตอร์ด้วยการฟูลแบ็กเป็นอันเดรลาติอูกับเป๊ปซาวาเรียด้านสุดท้ายออกุสโตบาตายาเฝ้าเสาทัศนะดาร์บี้แมตช์เมืองหลวงทั้งสองทีมออกสตาร์ทในฤดูกาลนี้ได้ไม่ค่อยดีนะครับอย่างไรก็ตามเทียบกันแล้วปอนต่อปอนแอตเลติโกมาดริดดูดีกว่าโดยเฉพาะอย่างยิ่งเมื่อได้เล่นในฐานะเจ้าบ้านขณะที่ราโยเบกาโนสู้ด้วยวินัยทีมเวิร์กแต่เมื่อเจอบทอย่างต่อเนื่องอาจจะมียุบลุ้นตราหมีปลดล็อกยิงขาด2ตุงครับฟันธงต่อแอตเลติโกมาดริดพิชิตชัย 2-0 คู่ที่ 7 ครับเป็นเกมลาลิกาสเปนในเวลาเที่ยงคืนนะครับเกมระหว่างเคตาเฟ่พบกับอาราเบสด้วยอัตราต่อรองเกมในคู่นี้เคตาเฟ่ต่อปปผลงานกับพวกแกของทั้ง 2 ทีมใน 5 เกมหลังสุดนะครับเป็นเคตาเฟ่ครับเอาชนะไปได้ 3 ครั้งอาราเบสเอาชนะไปได้ 1 ครั้งและอีก 1 ครั้งจบลงด้วยการเสมอกัน ฟอร์ม 5 นัดหลังสุดของเคตาเฟ่ชนะ 3 แพ้ 2 โดยชนะเรอัลโอเบโด 2-0 แพ้บาเลนเซีย 0-3 ชนะเซบีย่า 2-1 ชนะเซลตาบิโก้ 2-0 และแพ้ลียง 1-2 เคตาเฟ่ออกสตาร์ทฤดูกาลนี้ได้ดีโดยชนะ 3 จาก 4 เกมแรกก่อนไปเยือนบาร์เซโลนาในโปรแกรมลีกนัดวันอาทิตย์สภาพทีมจะช่วยใช้งานหวนมี่กองหน้าที่เจ็บหัวเข่าส่วน 2 กองหลังอย่างอับเดลคาเบียอัปกาและกิโก้เฟเมเนียเจ็บจากเกมล่าสุดต้องลุ้นเช็คความฟิตแต่ทีมก็จะได้อีวานเนยูมิดฟิลด์ตัวรับหายเจ็บกลับมาพร้อมเป็นตัวเลือกนายใหญ่โคเซ่บันดาลัสเตรียมจัดทีมด้วยระบบ 5-3-2 เน้นปลอดภัยเอาไว้ก่อนคู่หน้าใช้งานอาเดียนลิโซกับบอค่าโมเรรัสลงล่าตะข่ายแดนกลางเป็นเมาโรอารัมบารีมาริโอมาตินและหลุยมียาทำงานร่วมกัน3เซนเตอร์แบ็กจะวางอิสมาเอลเบคูซาอับเดลอัปกาและดิเอโกรีโกผนึกกำลังขนาบข้างด้วยฮวนอีเกลเซียสและโดมิงโกสดูอาเต้ด้านสุดท้ายดาบิดโซเรียเฝ้าเสา ฟอร์ม 5 นัดหลังสุดของอาลาเบส ชนะ 2 เสมอ 1 แพ้ 2 โดยแพ้เซบีย่า 1-2 ชนะแอตเลติกบิลเบา 1-0 เสมอแอตเลติโกมาดริด 1-1 แพ้เรอัลเบติส 0-1 และชนะเลบันเต้ 2-1 อาลาเบสเพิ่งแพ้เซบีย่ามา 1-2 เมื่อโปรแกรมลีกนัดวันเสาร์ทำให้ผ่าน 5 เกมแรกในฤดูกาลนี้มี 7 แต้ม สภาพทีมค่อนข้างสมบูรณ์ มีลุ้นแค่เช็คความฟิตของกาลอส เบนาบิเดสกองกลางเพียงรายเดียว กุนซือเอดูอาโด คูเดตกุนซือชาวอาร์เจนไตน์เตรียมจัดทีมด้วยระบบ 4-2-3-1 หน้าเป้าจะส่งลูกาสโบเย่ลงล่าตาข่ายโดยมีกาลอสบีเซนเต้ เดนิสซูอาเรส และกาเลสอาเลนยาปั้นเกมสนับสนุนแดนกลางวางปาโบ อีบันเยส กับอันโตนิโอบรังโก แนวรับนาอัว เตนายา กับฟากุนโด กาเลส ผนึกกำลังเซนเตอร์แบ็กขนาบข้างด้วย จอห์นนี่ออตโต และมุซาดิยารา โดยมีอันโตนิโอซิเวรารับหน้าที่ผู้รักษาประตู ทัศนะเคตาเฟ่ออกสตาร์ทในฤดูกาลนี้ได้ดี แถมยังได้เปรียบเรื่องของเสียงเชียร์ครับสำหรับเกมนี้ส่งบอลแน่นรัดกุมและมีการโจมตีที่อันตราย ขณะที่อาราเบสเป็นบอลระวังตัวเกมรุกฝืดแต่เกมรับเหนียวใช้ได้ แต่ดูแล้วไม่น่าต้านจนตลอดรอดฝั่งลุ้นเคตาเฟ่เบียดคว้า 3 แต้มฟันธงต่อเคตาเฟ่เฉือน 1-0 ปิดท้ายในเกมคู่ที่ 8 ด้วยเกมยูโรปาลีกรอบลีกเฟสนัดแรกเวลาตี 2ครับเกมระหว่างเรอัลเบติสพบกับนอตติงแฮมฟอเรสต์โดยอัตราต่อรองเกมในคู่นี้เรอัลเบติสต่อปปผลงานการพบกันของทั้ง 2 ทีมในเกมล่าสุดนั้นเป็นเรอัลเบติสครับที่เอาชนะไปได้ 1-0 ฟอร์ม 5 นัดหลังสุดของเรอัลเบติสชนะ 2 เสมอ 2 แพ้ 1 โดยชนะเรอัลโซเซดัด 3-1 เสมอเลบันเต้ 2-2 แพ้แอตเลติกบิลเบา 1-2 เสมอเซตาบิโก้ 1-1 และชนะอาลาเบส 1-0 เรอัลเบติสรองแชมป์คอนเฟอเรนซ์ลีกในฤดูกาลที่แล้วคว้าสิทธิ์เล่นยูโรปาลีกรอบลีกเฟสจากการจบอันดับที่ 6 ลาลิกาสเปน สภาพทีมตะลุยเช็คความฟิตของริคาโดโรดิเกสกองหลัง และไอตอรุยบานกองหน้าที่เจ็บกล้ามเนื้อทั้งคู่ ส่วนอิสโก้เพลย์เมเกอร์ตัวเก่าสภาพร่างกายไม่สมบูรณ์ลงสนามไม่ได้ต่อไป แต่ก็มีลุ้นได้ตัวมาร์คบราตาเซนเตอร์แบ็กหายเจ็บกลับมาพร้อมเป็นทางเลือก คาดว่ามานูเอลหลุยเปเจกินีกุนซือจอมเก่าเตรียมจัดทีมด้วยระบบ 4-2-3-1 หน้าเป้ากูโชเอนันเดสลงล่าตาข่ายโดยมีโรดิโกริเกียวเมปาโบฟอร์นาวอันโตนีปีกบราซิเลียน พร้อมปั้นเกมแดนกลางเนลสันเดออซาจอร์จี้อันติมีราคุมเกมด้วยกันแนวรับวาเลนตินโกเมสกับนาตานผนึกกำลังเซนเตอร์แบ็กขนาบข้างด้วยแอคตอร์บิเยรินกับจูเนียร์ฟีโปด่านสุดท้ายอัลบาโรบาเยสเฝ้าเสา ฟอร์ม 5 นัดหลังสุดของนอตติงแฮมฟอเรสต์เสมอ 2 แพ้ 3 โดยเสมอเบอร์ลี่ 1-1 แพ้สวอนซีซิตี้ 2-3 แพ้อาร์เซนอล 0-3 แพ้เวสต์แฮม 0-3 และเสมอคริสตัลพาเลซ 1-1 เจ้าป่ากลับมาเล่นในทั่วยุโรปเป็นครั้งแรกในรอบ 29 ปี หลังคว้าอันดับที่ 7 พรีเมียร์ลีกในซีซั่นที่ผ่านมา สภาพทีมจะขาดนิโคลัสโดมิงเกสกองกลางที่เขารับการผ่าตัดหัวเข่าในช่วงซัมเมอร์ ขณะที่ 2 แนวรับอย่างมูริโยและโอลาไอนาแบ็คขวาเจ็บกล้ามเนื้อต้นขาด้านหลังต้องเช็คความฟิตทั้งคู่ แต่รายหลังนั้นมีโอกาสลงเล่นได้น้อยมาก กุนซือใหญ่อังเก้ปอสเตโคกู จะยึดหมาก 4-2-3-1 ลงบูหน้าเป้าคริสวูดดาวยิงประจำทีมเป็นตัวจบสกอร์โดยมีมอร์แกนกิฟไว้ปั้นเกมร่วมกับแดนเอนดอยและคาลัมฮัสซันโอดอย2ปีกตัวจี๊ดแดนกลางอิบราฮิมาซองกาเร่คุมเกมร่วมกับแอเลียตเอนเดอร์สันตัดเกมอยู่หน้าคู่เซนเตอร์แบ็กอย่างนิโคล่ามิเลนโควิดกับนิโคโลซาโวนาฟูลแบ็กเป็นนิโก้วิลเลียมและฟิลิเป้โมราโตโดยมีแมสเซลจอมหนึบเบลเยียมเฝ้าเสาทัศนะเกมแรกของ2ทีมจาก5ลีกใหญ่ยุโรปเทียบเชิงกันแล้วเรอัลเบติสแพรวๆกว่ามีลูกล่อลูกชนมากกว่าขณะที่ฟอเรสต์ยุคใหม่ของอังเก้ปอสเทโคกูนั้นยังไม่ชนะทรงบอลยังหาความชัดเจนไม่เจอแม้มีความหนักแต่ขาดประสิทธิภาพในการเข้าทำดูแล้วเบติสมีสิทธิชนะฟันธงต่อเรอัลเบติสเฉือนคว้าชัย 2-1 สำหรับทีเด็ด8ตัวเน้นๆ by BKK MAN ในค่ำคืนของวันพุธที่ 24 กันยายนใส่เลยอาร์เซนอล สเปอร์ นิวคาสเซิล แมนซิตี้ เรอัลโซเซดาด แอตเลติโกมาดริด เคตาเฟ่ และเรอัลเบติส นี่คือ 8 ตัวชัวร์จริง by BKK MAN ครับคัดสรรให้คุณแล้วเช่นเคย
ส่วนใครนะครับที่อยากจะเข้ามาเป็นครอบครัวเดียวกันกับผม BKK MAN เดี๋ยวทิ้งลิงก์มาให้ด้านล่างนี้นะครับก็จิ้มมันเข้าไปได้เลยครับเอาไว้พูดคุยแลกเปลี่ยนเกี่ยวกับมุมมองเรื่องของฟุตบอลกันและย้ำกันอีกครั้งวันนี้ห้ามพลาดกับกิจกรรมพิเศษเพื่อแฟนๆ
ร่วมทายผลสกอร์คู่ระหว่างพอร์ตเวลพบกับอาร์เซนอล
โดยคอมเมนต์ทายผลใต้คลิปนี้นะครับทายถูกแคปหน้าจอส่งไปที่ @LSBKK อย่าลืมมีแอดนำหน้านะครับรับไปเลย100 บาทสุดท้ายนี้ฝากติดตามผลงานวิเคราะห์บอล by BKK MAN การันตีกินเต็มทุกคู่ไม่เชื่อก็ขอเชิญทุกท่านมาพิสูจน์ดูกันได้เลยนะครับส่วนใครที่อยากจะเข้ามาพูดคุยแนะนำหรือให้กำลังใจกับผม BKK MAN ผมยินดีรับฟังทุกความคิดเห็นครับอย่าลืมกดติดตามและกด Subscribe เป็นกำลังใจให้กับผมด้วยนะครับแล้วพบกันในคลิปใหม่ๆทุกๆวันขอบคุณทุกท่านที่ติดตามแล้วเจอกันใหม่สวัสดีครับ